แต่มันมีข้าวอยู่แล้วใช่ไหม
อืมอร่อย ใช้ได้ ในน้ำส้มเธอละจ้ะน้ำส้มยังไม่มาเลย
ใจเย็นค่ะ
ข้าวไปตั้งปีนึงแล้ว
หิวใช่ไหม
เขากินให้อิ่มไปเลยกลับถึงบ้านจะได้พักผ่อนไง รอรับข่าวดีอย่างเดียว
อืม กับกล้องก็ได้
ไม่วางเลยก็ได้เออ
อืม <laughs>
อืม
แม่ชิมน้ำเก๊กฮวยอะไร เอา
เสร็จแล้วอยากเข้าก็
น้องคะเอาน้ำเก๊กฮวยแก้ว
เข้าห้องน้ำได้
เราขอลองชิมคำดิ
อืม น้องเอาข้าวเปล่ามาอีกถ้วยนะจ๊ะ กินสองถ้วยเลย
ไส้กรอกก็อยู่ในท้องอันนี้ก็อยู่ในท้อง เหมือนเคยไปกินที่จุดพักรถที่สายใต้อ่ะกลับบ้านนะเวลาพักรถกลับใต้ก็น่าก็มีเหมือนกันนะแม่นะ
ต้องไม่เอาคะน้าต้องเอาผักดองเพราะอร่อย อีป้าขายผักบอกว่าคิดถึงจังเลยหายไปไหนมาไม่มาอุดหนุนผักเลยบอกว่าโอ้ยฉันขายที่ไม่ได้ฉันจะมาทำไมบ่อยๆอ่ะ น่ารักจัง กระจุกกระจุย
คุณค่ะ
เขาถึง สั่งเซตหนึ่งแล้วเขาก็เลยแถมนี่มาไง
ขอสดไม่
ก็พอได้นะคะ อืม
เราลอง
อร่อย
แม่ผัดเก็บไข่ก็
โอ้
เนี่ย
ของพี่ต้อยไง
ไม่ของหนู
อ๋อเหรอ ของน้องโมเหรอ
ค่ะ
อ๋อเหรอ เอานึกว่าของพี่ต้อย อืม มีแมลงวัน
แมงวัน แมลงวันเยอะ
ไม่ร้อนตายเลย
อืม อันนี้มีน้ำซุปไหมขอหน่อยได้ไหม อ๋อโอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะค่ะ
นี่ไงไปกินกับแม่
ไม่เป็นไรค่ะ
กินน้ำซุปอันนี้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ เป็นหมี่ก็อร่อยเลย
กระเทียมเขามีกลิ่นแล้ว
ไม่มาวางเนี่ยนะ
มาทุกทีก็ต้องรอ ก็ต้องนานแค่นี้นะ
โอ้โห
เยอะมาก
มานั่งรออีกครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้กลับบ้านไม่เอาสิค่าน้ำมันดีกว่าเว้ย
น่าสบายมาก
ฮะ มันต้องมีน้ำราดด้วยไหมไม่มีหรอ
นี่
หรอ
อร่อย
อีกไหมแม่เอาไหมเอาของหนูชิมไหม
เรื่องอะไร
อยู่สองคนก็กระจุงกระจิงกันไปเนาะ
โอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้น
เนี่ยปั๊มอยู่นี่ทำไมไม่มาซื้อที่เรานะโค้งอย่างเงี้ยแล้วทำอย่างเงี้ยครบวงจร เห็นไหมเขาทำลึกไปถึงข้างหลังอะดูดิ แม่หนูชอบกินผักหนามดองนะ เอาไปดองแล้วกินกับข้าว
บอกเป็นต้ม ดีกว่า
นี่ไงไม่ได้ใช้เห็นไหมเราเขาเอาใหม่มาให้ละ
แล้วเมื่อกี้เขามีส่ง ได้ กินไข่อะตัวใหญ่ ให้เลือก จะกินเป็นมะระไหมอ่ะเอาไหม
เอาไหม เนี่ยมะระพี่ก็ยังไม่ได้กินนะพี่ใช้ช้อนกลางได้เลยนะ
โอ้มีน้ำจิ้มหมูแดงด้วย
อืมจิ้มหมูแดงนะ ที่มันไม่ชอบกินนะ
ก็ได้
ชิมก่อนนะคะจะช้อน
ลองเอามะระให้แม่สักชิ้นไหม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
น่าจะกินได้อยู่แหละ
ได้ แต่เขาไม่กินร้อนเขาต้องรอเย็นอ่ะ
อืม นี่เราสั่งแม่เหรอ ของแม่เหรอเนี่ย
ใช่
ของแม่อืม วันนี้มาดูพี่ถึงจันทบุรี สงสัยต่อไปต้องเลยไปตราดแล้วมั้งน้องหญิงเลย มารับทำที่ระยองเลยไปถึงจันทร์แล้วนะ
ขยับไปเรื่อยๆ